สวัสดีครับ วันนี้จะมา unbox ไอตัว Chasen resin นะครับ อุเกสึ ของญี่ปุ่นนะครับ ใช้ ตัว Chasen มาหลายตัวนะครับ มันก็ ค่อยๆทยอยหักไป นะครับ ก็จะมีตัวไม้อีกตัวหนึ่งที่เก็บไว้นะครับ แล้วก็เลยเราซื้อตัวนี้มาลองนะครับ เนื่องจากมันเป็นเรซินมองถึงความ สะดวกสบายตอนล้างตอนตี จะลองเทียบดูครับว่า ใช้แล้วมันเป็นยังไงนะครับ <coughs> ก็เลยซื้อมาลองตัวนี้ก็ตก หลักพันนะครับ บอกว่าหลักพันดีกว่านะครับเห็นก็ขายกันตามหน้าเว็บกับพันอัพนะครับ1,300 1,800มี ก็คงต้องหาเอาแต่ผมสนใจตรงที่ว่าตรงไม้เนี่ยมันจะ พอเราใช้ไปนานๆมันก็จะเริ่มหัก นะครับเนี่ยมันหัก ก็จะทดสอบตัวนี้ดูว่า <coughs> เราใช้งานแบบจริงจังเนี่ยมันจะทนไหม นะครับ ก็มา unbox ให้ดูก่อนเสร็จแล้วก็จะเริ่มใช้งานนะครับ พอใช้ไปสักพักหนึ่งก็อาจจะมาอัพดูครับว่า ผลลัพธ์มันเป็นยังไงนะครับ ก็กล่องก็แกะมาดีนะครับนี่ผมก็เดี๋ยวผมให้ดูก่อนก็ได้นะครับเนี่ย มันก็จะให้มาเป็นตัว Chasen กับที่เก็บนะครับ ก็ชัดเจนว่า made in Japan เลย ทำจากญี่ปุ่นเลยนะครับ <coughs> ตัวมันมีหลายสีนะครับ มีสีครีมสี สองสามสี แต่ว่ารู้สึกว่าสีเขียวนี้จะ หายากนิดนึงแล้วผมก็ได้มา เพราะว่า ปกติแล้วผมชอบสีครึมๆอยู่แล้วก็เลยลองสีเขียว นะครับ ก็จะมีเนี่ยฮะส่วนประกอบของมันนะครับ ก็คือที่เก็บ ก็ ใช้แล้วเก็บก็ดูเรียบร้อยดีนะครับ วัสดุก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ นะ มีน้ำหนักอยู่ นะครับ <coughs> แล้วก็ แข็งดีครับพอเราเสร็จ พอล้างเสร็จเรามาตั้งไว้ก็น่าจะโอเคอยู่ นะครับ แล้วก็ในคู่มือเขาบอกว่ามัน แกะได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองแกะให้ดู ต้องดึงนี่ก่อนนะครับ ขออภัย เนี่ยฮะดึงตัว ตีออกแล้วก็จะเป็นตัวแกนที่อยู่ตรงกลางแล้วเราก็ดึงนี่อ๋อก็ถ้าเป็นอย่างนี้มันก็ จะล้างง่ายดีนะครับ เพราะว่า ไอ้พวกนี้พอด้านในนี้ก่อนเราใช้เราแช่น้ำอุ่นแล้วเวลาเราตีเสร็จบางครั้งเรา ทำความสะอาดแล้วมันก็ <coughs> ยากนิดนึงนะครับ ก็เลยว่าถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคอยู่นะครับ พอเราแกะล้างก็จะได้ล้างแบบทั่วถึง ก็ตัวขนแปรงนี่นิ่มดีครับ <coughs> นิ่มมีมวลนะครับ คือมันไม่ได้นิ่มจ๋า เพราะเราต้องใช้ตีตัวชามัทฉะนะครับ ก็โอเค ประกอบง่ายแกะง่ายประกอบง่ายดีเนี่ยแต่แน่นนะครับ แน่นเลย แน่นเลยครับ พอประกบเข้าไปแล้วแน่นเลย วัสดุเนี่ยฮะ made in Japan เลยบอก made in Japan ทั้งสองอันเลย ตัวตุ่มตัวแกนเขาก็ค่อนข้างแข็งแรงนะฮะเนี่ยฮะมันจะมีตุ่มเนี่ย ตุ่มเพื่อยึดกันนะครับ อันนี้อยู่ฝั่งนี้ อันนี้อยู่ฝั่งนี้สลับกันยึด เพื่อความแข็งแรง จากนั้นก็ ใส่เข้าไปอ๋อก็โอเคนะครับ ตีแล้วก็อย่างนี้ เอาถ้วยมัทฉะมา โอเคครับ ดูน่าจะตีมันดีนะครับ น้ำหนักอะไรได้อยู่ แล้วก็พื้นที่มันน่าจะเกลี่ยได้ดี อยู่ นะครับ เสร็จแล้วเราก็ล้างเนี่ยพลาสติกที่มัน ดูแข็งแรงดีครับ มันนิ่มนะฮะ แต่ว่าดูแข็งแรง เป็น เรซินที่ดูแข็งแรง เก็บล้าง โอเคครับ ลักษณะโอเคเลย เดี๋ยวใช้ไปสักพักหนึ่งจะมารายงานผลนะครับว่าใช้ไปแล้วมันดีไม่ดียังไงนะครับ แล้วก็ ทนทานไหมก็คงต้องใช้เวลา นะครับ Chasen resin ฟูเกสึจากญี่ปุ่น 1,000 กว่าบาทนะครับ ลองดูครับเผื่อจะเป็นประโยชน์ ทุกท่านที่กำลังคิดจะซื้อตัวนี้อยู่นะครับ ขอบคุณครับ